สวัสดีครับ Martin นะครับ ตัวนี้ D-18 นะครับ เป็น All Solid นะครับ ไม้หน้าเป็น Sitka Spruce ส่วนไม้ข้างไม้หลังเป็น Solid Mahogany นะครับ ตัวนี้มี ภาคไฟฟ้านะครับ เป็น LR Baggs Session VTC นะครับ Bridge กับ Fingerboard เป็น Ebony นะครับ ดูสภาพก่อนนะครับ ก็มีริ้วรอยใช้งานหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีรอยหนักอะไรนะครับ ด้านหลังเคยซ่อมไบดิ้งมานะครับ ก็ซ่อมมาเรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวลองเสียงดู เสียงดีครับ สไตล์ D-18 ลึกเลยครับ ใครชอบก็จัดไปครับ ภาคไฟฟ้า ดีๆก็ ติดตัวมานะครับ ตัวนี้มาพร้อมคู่มือนะครับ แล้วก็ใบระบุ Serial Number ปี 2010 นะครับ ก็มีเคสนะครับ เป็นเคส Martin นะครับ คู่ตัว ถ้าใครชอบจัดไปครับ